แล้วครับพอจะมีสร้อยคอทอง 96.5 แบบห้อยพระได้สององค์ไหมอะครับแบบห้อยหน้าหลังอะครับ
รู้ได้ไงคะว่าที่ร้านของเรามีขนาดไซส์2บาท3บาทและ4บาทค่ะลองไปลองดูนะ
ที่ผมรอนี่ไซส์เท่าไหร่อะครับ
2บาทจ้ะห้อยแบบหน้าหลังได้เลยนะลองดูว่าชอบไหมนะคะค่ะและอีกไซส์หนึ่งนะเป็นไซส์ขนาดน้ำหนัก3บาทค่ะลองชมดูนะคะเอาไปลองที่คอเลยจ้า
ได้ครับได้ครับอันนี้เขาเรียกว่าลายเบนหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะเป็นลายเบนซ์พื้นฐานนะคะของลายเบนซ์ก็จะมีความใหญ่กลางๆระดับนี้นะคะไม่พื้นฐานของลายเบนซ์ก็จะใหญ่กลางๆนะคะใส่ออกมาได้สวยดูดีเป็นลายที่นิยมมากๆเลย
แล้วเส้นนี้หนักกี่บาทเลยครับซอ
เส้นนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะเป็นไซส์ขนาด4บาทค่ะ
ไหนไหนครับเดี๋ยวผมขอลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ เส้นมันก็ค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ
ไปค่ะก็ต้องลองดูนะว่าสร้อยเส้นไหนที่เหมาะกับสรีระของเราถ้าชอบแบบจัดยักจัดใหญ่นะคะก็เอาไปเลย4บาทจ้ะเลือกได้ไหมคะว่าจะเอา2 3หรือ4
ผมขอไซส์3 บาทดีกว่าครับซอมันเข้ากับหุ่นผมมากกว่าครับ เส้นนี้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะแล้วมีพาให้ซอสใส่ให้ไหมคะเดี๋ยวซอสจัดการใส่ให้ค่ะ
อ๋อมีครับนี่เลยครับเอาองค์ใหญ่ไว้ด้านหน้านะครับแล้วก็เดี๋ยวขอองค์เล็กไว้ด้านหลังนะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวซอให้เฮียนะคะจัดการใส่พระให้ค่ะเดี๋ยวลองใส่ดูนะว่าออกมาแล้วจะลงตัวแบบไหนสินค้าประเภทนี้นะคะเป็นสินค้าที่ไม่ค่อยมีขายตามหน้าร้านทองทั่วๆไปค่ะต้องเป็นการ make order หรืองานสั่งทำเท่านั้นนะคะซึ่งรักสิริคลองหลวงก็ได้สั่งทำมาพิเศษสำหรับลูกค้าคนสำคัญของเราที่จะใส่สร้อยคอแบบ2องค์นะคะซึ่งสามารถห้อยพระทั้งได้ด้านหน้าและก็ด้านหลังค่ะก็ตอบโจทย์ลงตัวสำหรับคนรักพระมากๆกันด้านหน้าและด้านหลังนะคะเอาใจคนอยากใส่สร้อยคอทองแท้ 96.5 ทองเยาวราชค่ะ
ใช่จริงๆครับซออันนี้แหละที่ผมตามหามานานแล้ว
ใช่ค่ะเมื่อจัดใส่คอแล้วเหมือนองค์ลงเลยค่ะสวยงามเท่ดูดีมีสไตล์ในแบบของคุณนะคะไม่ต้องไปรอที่ไหนรักสิริคลองหลวงสั่งทำมาให้เอาใจลูกค้าคนสำคัญของเราค่ะเป็นสินค้าแบบนี้นะคะไม่ค่อยวางขายหน้าออนไลน์เท่าไหร่ต้องมาเจอที่หน้าร้านจ้ะ
สุดจริงครับรักสิริคลองหลวง
แล้วปักหมุดมาหาเรากันค่ะ